อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมมารีวิว power supply นะครับ จากแบรนด์ Gigabyte นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับว่า Gigabyte Gigabyte ตัวนี้เขาทำ power ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ว่าเพิ่งทำหรอกว่าทำนานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับ ก็เลยเอามารีวิวซะหน่อย Gigabyte ในรุ่นนี้ พี ห้าห้าศูนย์ บี นะฮะ เป็น แปดสิบ พัทบลอนซ์นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ พัทบลอนซ์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล่องกันนะครับนะครับ หน้ากล่อง Gigabyte ก็จะมีรูปตัว power เลยนะครับ อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีสัญลักษณ์ แปดสิบ พัทบลอนซ์ตรงนี้นะฮะ เป็นพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ Silent Fan เป็น Single Rail นะครับ Single Rail ก็คือรางเดี่ยวนั่นเอง มี สิบสอง โวลต์แหล่งเดียวนะครับ ด้านข้าง อ่า สเปค เป็น Form Factor ขนาด ATX นะครับ สิบสอง โวลต์ Active พี เอฟ ซี นะฮะ รองรับ voltage ขนาด หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ กระแสนะครับ แปด ถึง สี่ แอมป์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขนาดตัว power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ แปดสิบหก มิลนะครับ พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล Hydraulic Bearing Efficiency แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้งานก็มากกว่าแสนชั่วโมง ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสรุปเกี่ยวกับสาย connector ต่างๆนะครับ ที่ตัว power นี้มีก็จะมี ATX ยี่สิบบวกสี่ pin หนึ่ง นะครับ ซี พี ยู สี่ pin ใช่ไหม สี่บวกสี่ pin หนึ่ง นะครับ ความยาวก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า เซนนะครับ เอของ ซี พี ยู เนี่ย หกสิบ เซนนะครับ พี ซี ไอ อี หกบวกสอง เป็น แปด pin เนี่ย สองชุด SATA เอ็กซ์ หก ก็คือ หก หก หัวนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ ด้านหลังกล่องจะมีตัวสเปค power ให้ดูนะครับ ว่า สาม โวลต์ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ เนี่ย มันมีกี่แอมป์นะครับ แล้วเรามาดูกัน สามจุดสาม โวลต์ เนี่ยเขาจะมี สิบแปด แอมป์นะครับ บวก ห้า โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ เนี่ย สี่สิบสามจุดห้า แอมป์ ลบ สิบสอง ศูนย์จุดสาม แอมป์ ห้า โวลต์ standby สาม แอมป์นะครับ รวมแล้ว Max Combine ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับ power ตัวนี้เขาก็จะมีฟีเจอร์ มี โอ วี พี โอ พี พี เอส ซี พี ยู วี พี โอ ซี พี โอ ที พี Protection นะครับ ก็คือเป็นการป้องกัน ต่างๆนะครับ โอ วี พี เนี่ยย่อมาจาก Over Voltage Protection นะครับ ก็คือการป้องกันการจ่ายไฟเกิน กระแสไฟเกินนะครับ ส่วน โอ พี พี นี้ก็ย่อมาจากการป้องกันกำลังไฟเกิน เอส ซี พี เอส ซี พี ย่อมาจาก ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ยู วี พี ยู วี พี คือป้องกันแรงดันไฟตก ส่วน โอ ซี พี ป้องกันแรงดันกระแสเกิน แล้วก็อันสุดท้าย โอ ที พี นะฮะ ป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ มีครบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ สำหรับ power ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดู ตัว power ข้างในกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นเหมือนในกล่องหรือเปล่านะครับ แกะกล่องมาแล้วนะครับ power เขาจะมีสายไฟ เอ ซี ให้นะครับ หนึ่งเส้น คู่มือ หนึ่งอัน แล้วก็ถุงน็อต สี่ตัวอยู่ในนี้เอาไว้ยึด power นะครับ power รุ่นนี้ถอดสายไม่ได้นะครับ แต่จะเป็นสายแบบ แบน ทำให้จัดสายได้ง่ายกว่าแบบกลมนะครับ แล้วก็ตัว power เขาจะกันกระแทกโฟมมาทุกด้านเลยนะครับ นี่ก็จะปิดมาอย่างนี้นะครับ อ่า พัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ Gigabyte อยู่ นะ มีสวิตช์ ไอ โอ ด้านหลัง ด้านข้างก็จะมีสกรีน ไม่ใช่สกรีนดิ เป็นสติกเกอร์แปะนะครับ Gigabyte P ห้าห้าศูนย์ บี เป็นสีดำกับสีเงินตัดกัน แล้วก็จะมีสเปคอยู่ด้านหลัง ด้านบนนะครับ ด้านบน power แปดสิบ พัทบอล แล้วก็บอกแอมป์บอกโวลต์ที่ผมอ่านให้ฟัง เมื่อข้างต้นนะครับ สเปคเดียวกัน ตรงนี้มีสองด้าน นะครับ สองด้าน เดี๋ยวลองเอาตัว Test Power นะครับ มาเสียบดูว่า ไฟแต่ละโวลต์เนี่ยจะได้ เท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ่ะก่อนเราไปดูไฟกันเรามาดูสายกันก่อนดีกว่าว่ามี หัวอะไรกันบ้างนะครับ สายนะครับ แรกเลยจะเป็นยี่สิบสี่พินนะครับเสียบเข้าบอร์ดหนึ่งเส้น โอ้พันกัน อ่าแล้วก็จะเป็น พี ซี ไอ อี นะครับสำหรับต่อการ์ดจอนะครับ หกบวกสอง พินสองชุดนะครับ แล้วก็เป็นสำหรับ ซี พี ยู นะครับ สี่บวกสี่ เป็นแปด พินนะครับ หนึ่งชุด แล้วก็จะเป็น power SATA นะครับ สามหัวสองชุดก็เป็นหกหัวนะครับ แล้วก็จะเป็นโมเล็ก สามหัวแล้วก็ Floppy disk สี่พิน อีกหนึ่งหัว นะครับเราก็ได้ต่อสาย power เข้ากับเครื่อง test เรียบร้อยแล้วทุกหัวที่มีนะครับ เดี๋ยวเปิด power ดูกันเลย ดูค่า พี จี นะครับ power good อยู่ที่สามร้อย สิบสองโวลต์ สิบสองจุดสอง นะครับ สิบสองจุดสาม ห้าโวลต์ ห้าจุดหนึ่ง สามจุดสาม โวลต์ สามจุดสาม นะครับ ค่าก็ถือว่า ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าสเปคเลยนะครับ สูงกว่าแล้วก็เท่า ตามสเปคเลย เดี๋ยวลองเอาฮาร์ดดิสก์มาโหลดต่อดูนะครับว่าไฟ ช่วง แต่ละโวลต์จะตกหรือเปล่า ขอตัวปิดก่อนนะครับ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์มาต่อเพิ่ม นะครับ ผมก็ได้เอาฮาร์ดดิสก์นะครับโน้ตบุ๊กห้าลูกนะครับ นี่ ต่อเพิ่มเข้าไป แล้วเรามาเปิดเครื่อง test อีกรอบ อ่าดูเอานะครับ ไม่มีตกนะครับ ไฟดีไม่มีตก ใช้ได้เลยนะครับ power ตัวนี้ อ่ะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ power ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะรองรับได้ทุกสเปคนะครับ ก็ต้องอยู่ที่สเปคของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็ได้ test ให้ดูแค่เบื้องต้นนะครับผม ก็สำหรับการ์ดจอที่จะเอาไปใส่นะครับ แนะ แนะนำช่วงก็ หนึ่งหกหกศูนย์ Super สามศูนย์หกศูนย์ ก็พอได้นะครับ ค่ายแดงก็ อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ สูงกว่านี้แนะนำขยับเป็น หกร้อย หรือ หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ หรือใครมีคำถามอยากจะสอบถามนะครับ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ ใช้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ได้เลย เดี๋ยวจะไล่ตอบให้นะครับ หากใครสงสัยว่าใช้กับสเปคนู้นสเปคนี้ได้ไหม ดีไหมไหวไหมนะครับ พิมพ์ไว้เดี๋ยวผมไปตอบให้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ